สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมา
แกะ
สั่งของมาเพื่อเตรียมไปแคมปิ้งเลยนี่ มันชื่อว่า
โซล่าเซลล์แคมปิ้งชุดนอน
ชุดนอนนา มันคือแผงไฟที่ช่วยให้เรา ไปแคมปิ้งโดยที่ ไม่มืดตื้อ
นี่
มันก็ในนี้ก็จะมีแบตด้วย
ไม่จับ
แล้วก็จะมีโคมไฟอยู่ 4 ชุด
ว้าว
แล้วก็มีแผงโซล่าเซลล์ด้วย เรามาดูกันก่อนว่าจะได้ตามนี้หรือเปล่า
น้องนี่บ้านจับมือ
เขาบอกว่า
กรุณาถ่ายวิดีโอขนาดเปิดกล่องพัสดุ
โอเค เดี๋ยวประคอนกรีด เดี๋ยวน้องดูทีละตัวเนาะว่ามีอะไรบ้างเนาะ กรีดเลยค่ะ
ว้าวทำไมมันคมจัง ตรงนี้ด้วยนะ
คมอะค่ะ มันต้องคม
Shopee ซื้อมาจาก Shopee นะคะ
ซื้อมาจาก Shopee กรีดเลยฮะกรีดนะฮะ
กรีดโดนโคมไฟนะคะกรีดโดนโคมไฟ
ถ้ากรีดโดนโคมไฟทำไงเนี่ย
กรีดโดนโคมไฟ
เปิดออกมาแล้ว
แล้วเขาจะใส่สองชั้นทำไม
จ้ะ เอาข้างในก็เป็นกล่องอีกหนึ่งกล่องนี่ เปิดก่อน
นี่
อันนี้ออกก่อน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นี่ แบต แผงโซล่าเซลล์แล้วก็
1 2 3 4เลย
หลอดไฟ4หลอด
เปิดกัน
เราจะมาเปิดกัน
น้องนี่ขอเปิดนี่เขาก็มี
คู่มือ
คู่มือการใช้งานวิธีการชาร์จไฟสามารถชาร์จได้ทั้งขนาดเปิดและปิดสวิตช์ของตัวเครื่องเร็วๆ
โอเคอีกอันต่อไปก็จะเป็น
เสร็จละ แผ่นโซล่าเซลล์
แผงโซล่าเซลล์ค่ะ นี่อันหนึ่งอัน
ว้าวนี่คืออะไรอ่ะว้าว
วางตรงนี้กัน
บ้านนี้คืออะไรอ่ะ
ฐาน
แล้วก็มีกล่อง
เอาไว้ติดนี่ไง ไว้ติด
อีกหนึ่งชั้น เฮ้ยมีอันนี้ด้วยอันนี้
ทีละอย่างค่ะ อันนี้คืออะไร นี่กล่อง
เป็นกล่องเดี๋ยวเราแกะทีหลังอันนี้มันน่าจะเป็นที่ชาร์จนะ
อ๋อสายชาร์จ
เยอะเยอะมากเยอะมาก
เอาไว้เสียบอันนี้ไง
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยก็
อันนี้เอาไว้เสียบ
นี่
แบต ตรงนี้จะเป็น ชาร์จแบตไง
อุ้ยเจออะไรบางอย่าง
มีแบตโทรศัพท์ แล้วก็มี iPhone ด้วย นี่ชาร์จได้ทุกตัวเลย
ช่วยหน่อย
เอาเด็กเอาขึ้นไหวไหมเด็ก
ไหน
เอากล่องเก็บก่อน ดูเปิด
นี่เลย นี่เราจะมาดูกันอันนี้คืออะไรอะที่ชาร์จเหรอ
อันนี้คือกล่องมัน อันนี้ คือกล่องแบตหิ้วได้ด้วยนี่หูหิ้ว
เหมือนมัดกล่องใส่เล่ม
ประมาณ1ฝ่ามือนี่ขนาด1ฝ่ามือ
ต่อไปอันนี้คืออะไรอะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด
มีตรงนี้ด้วยข้างๆข้างๆ
นี่ ข้างๆก็จะเอาไว้เสียบ ไฟอยู่สี่รู แล้วก็มีเสียบทีวีได้ด้วย
ฮะ
ทีวี 12 โวลต์ อันนี้เสียบอะไรสอแผงโซล่าเซลล์นี่ยินเข้ามากับแผงโซล่าเซลล์ แล้วก็นี่ตัวนี้2ตัวก็เป็น USB เอาไว้ต่อ เสียบโทรศัพท์ได้2ตัว ฝั่งนี้ไม่มีอะไรอ๋อฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้เป็นอะไรอ๋อ นี่ไง อันนี้เอาไว้ ชาร์จกับไฟบ้าน เก็บไว้ก่อน
ต่อไปเป็นอันนี้
ชาร์จกับไฟบ้านแผงไฟนอนนา
ปริง ใส่เฟกให้ด้วยปริง
อันนี้ก็ประมาณนี้ เราดูกล่องนี้ซิมีอะไรบ้าง
เปิดกันว้ามันโซฟาเลย
อันนี้เก็บกัน
โอ้โหเต็มเลย นี่เต็มเลย อันนี้คืออะไร
ในนี้ก็จะมีไฟอยู่
ที่ห้อย
มีสายไฟ
แล้วก็มีหลอดไฟ
หลอดไฟ เราลองก่อน
อันนี้คืออะไรสวิตช์
4ชุดเดี๋ยวเราจะลองกันก่อนเลย
นี่ไปเลย
อะไรคะเด็กๆ
ใหญ่เยอะมากเลย ตอนนี้
เดี๋ยวพวกเขาลองเนาะ
กล่องที่สามารถให้ฉันเข้าไปอยู่ได้
เสียบไปเลยนี่เสียบต่อกันเลย มีสวิตช์เปิดด้วยค่ะนี่ เราจะลองเปิดกันนะคะน้องมาลองไหม
กลัว
ไม่กลัวค่ะ
มันไม่ช็อตเหรอ
ไม่ช็อตเอ้าไฟไม่ออก เราไม่ได้เปิดสวิตช์ค่ะนะเปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนี่โอ้ไฟสะอาดไฟสว่างมากเลยค่ะ นี่
โอ้โหมันแจ้งกระจ่างแจ้ง
โอ้โหประคอนว่าน่าจะหลายวัตต์เลยอะ โอ้แสบตาเลยค่ะ
โอ้ดูดิ
อ่ะ สรุป ไฟสี่ดวงออกหมดเลย สี่ดวงครบไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหมมันจ้าสี่ดวงเลย เอาปิดหนึ่งดวงไปละ สองดวง สามดวงดวงที่สามอ่ะ ดวงที่สี่ อันไหนวะเนี่ย อันไหนวะเนี่ย ปิดหายไปไหนอันนึง
หายไปไหนอ่ะคืออะไรอ่ะ
สี่ดวงครบ มีหลอดไฟสี่หลอด มีแบต มันขึ้นสถานะด้วยนะว่าตอนนี้มี 50% 25ถอดนี่ก่อน ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะ ตอนนี้เราได้มาก็คือ
มีตัวเลข
25% อันนี้ 50% ตอนนี้เราได้มือ 50% อันนี้จะเป็น 75 อันนี้ 100% มีสถานะบอกด้วย จ้ะโอเคได้มาประมาณนี้ก็คือ ตัวนี้ หิ้วได้เอาไปนอนนาเราจะไปแคมปิ้งไม่หนักนะเบาอยู่เด็กเด็กยกได้ไหม เด็กมาลองยกดูดิ <laughs>
เด็กหนักอ่ะ
เด็กหนักโอเคค่ะไม่หนักเท่าไหร่โอเค เท่าฝ่ามือขนาดเท่าฝ่ามือแล้วก็มี ไฟอยู่4ดวง ไฟอยู่4ดวงแล้วก็จะมีแผงโซล่าเซลล์พร้อมอุปกรณ์ต่อ นี่ แล้วก็จะมีไอตัว USB เพื่อต่อเข้ากับไอตัว ต่อกับสมาร์ทโฟนได้น่าจะทุกรุ่นอ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารีวิวว่า100ขนาด แบต100เนี่ยจะ ใช้ไฟทั้งหมดกี่ชั่วโมงไฟ4ดวงทั้งหมดกี่ชั่วโมงเนาะ 100% เดี๋ยววันนี้จะลองรีวิวกันก่อนเราจะไปชาร์จแบตก่อน เราจะมารีวิวว่า ไฟ4ดวงจะใช้เวลา ใช้พลังงานกี่ชั่วโมงกว่าแบตจะหมดทั้งหมดเนาะโอเค วันนี้เราจะไปก่อนละค่ะ1 2 3นี่4 4อย่าง โอเค เรามาถึงการทดลอง ไฟ แคมปิ้งของเรานะครับตอนนี้เวลา 19:16 ตรงนี้นะ กับแบต เต็ม 100% 25 50 25 50 75 100เนาะนี่100เต็มเราจะมาทดลองว่า เปิดไฟ4ดวง แบบไฟสว่างเลยเงี้ย4ดวงจะใช้เวลา กับแบต 100% จะใช้เวลา เท่าไหร่ เราลองกันเลยนะฮะ ตอนนี้ก็คือ 19:17 ละเราจะเปิดทิ้งไว้เลยว่าจะ 100% จะใช้เวลาเท่าไหร่นะโอเค ตามนี้เลย
ขณะนี้เวลา 23.10 กับแบตหมดไป 2 ขีดกับการทดลองเปิดไฟ 4 ดวง ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง
หลังจากที่เราไปทดลองกันเมื่อคืนเนาะ เจ้าตัวนี้ จากแบต 100% แล้วเราเปิดไฟ 4 ดวง ผ่านไป4 ชั่วโมง แบตลดไปแค่ 2 ขีด 4 ชั่วโมงแบตลดไป 2 ขีดก็คือ 4 ตัวเลยเปิดเร่งสุดเลย
อัน2ขีดคือยังไงเนี่ยลดเหลือประมาณ
ก็คือ 1 ขีดต่อ 25 เซน 25% แบตลดไป 2 ขีดก็ 50% น่ะลดเหลือ 50% ตอนนี้เราเปิดดูดิ
ถ้าเรา
เราเปิดนี่ มันก็จะโชว์มา 2 ขีด
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
2 ขีด
ถ้าเราปลดอันนี้มันก็จะเปิด
จ้ะเราก็จะปิดแล้วนะ2
นี่
ขีด
ตอนนี้ถ้าเราเปิดหมดนั้นก็8 ชั่วโมง
จ้ะ8 ชั่วโมง ทั้งคืนน่ะอยู่ได้ทั้งคืนนะคะ เราไปแคมปิ้งอยู่ได้ทั้งคืนน่ะ อันนี้มันก็มี เสียบสายชาร์จได้ด้วยนี่สายชาร์จแบตเอาโทรศัพท์น้องมาดิเอามาดูดิ
เยอะ
ว่ามันจะชาร์จแบตได้จริงไหมไม่ได้ลองเลยเนี่ย
มันจะดูดแบตใช่เหรอ
เปล่ามันก็จะชาร์จแบตให้ดิ
ฮะ ว้าว
นี่นะคะ
ได้เหรอ
เอ้าหน้าดำนี่ใครเนี่ยหน้าดำ
อย่า
แล้วก็เสียบตูดเข้าไป
เดี๋ยวมัน
จึง
อุ้ย
แบตชาร์จด้วยชาร์จได้ด้วย
แบตจะเหลือ 30% เนี่ย
จ้ะมันก็จะชาร์จไปเรื่อยๆเนาะแต่อาจจะไม่แรงเท่า
ปะ
ไฟบ้านเนาะปลั๊กไฟบ้านแต่รวมๆก็โอเคมีเสียบไฟได้ชาร์จแบตได้แล้วก็มีเผื่อเราไปหลายวัน
มีโซลาร์เซลล์
มีโซล่าเซลล์ให้ ที่เราแกะเมื่อวานเนาะแผงโซล่าเซลล์ให้
พัดลมมีพัดลมด้วย
จ้ะพัดลม
เต็ม
จ้ะแต่พัดลมอะไรได้ก็คือรวมก็ 1,000 กว่าบาท 1,200 กว่าบาทก็โอเคอยู่เดี๋ยวเราจะไปลองของจริงวันเสาร์อาทิตย์นี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันก็ตามไปติดตามชมกันเลยเนาะหลังจากคลิปนี้ไปเลย คลิปนี้ เราจะ ไปละค่ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งข้างล่างนี้ด้วย
ข้างล่างไหนตรงนี้ โอเคเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะติดตามต่อไปเนาะกับไอ้เจ้าตัวนี้เราจะไปลองของจริงกัน โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย